ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ก็ เวียนมาประจบครบรอบ วันมาฆบูชา ก็คือหมายความว่าขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 พระจันทร์เต็มดวง ซึ่งก็มี เหตุการณ์ที่สำคัญในทางพุทธศาสนา เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรม ที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ แสดงธรรมะในวันพระปาติโมกข์ ซึ่งมีพระภิกษุสงฆ์ 1,250 องค์ล้วนและเป็นพระอรหันต์ และก็เป็น พระที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้โดยวิธีการ เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระองค์ทรงกล่าวว่าจงเป็นภิกษุมาเถิด ทำเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์ อย่างนี้เป็นต้น และพระภิกษุสงฆ์นี่ก็มาประชุมกันโดยที่ ไม่ได้นัดหมายกันเลย มีจิตใจ ระลึก คิดถึงพระพุทธเจ้า ซึ่งพระสงฆ์ที่มารวมนั้นน่ะจำนวนมาก ทั้ง 1,003 รูปก็มาจากชนินสามพี่น้อง พระพุทธเจ้าเทศในใจความของคำสอนในวันมาฆะเนี่ย ว่าการละบาปทั้งปวงการละกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตให้ บริสุทธิ์ผ่องใส เป็นคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้า การละบาปทั้งปวงบาปนี่ ก็ปาโปแปลความร้อน นะความร้อน อะไรที่เรา กระทำทางกาย เกิดกรรมก็คือว่ากายกรรมทางวาจา วจีกรรมทางใจกับมโนกรรม เราคิด เราพูด เราทำไปแล้วมันก็คือความร้อน เรียกว่าเป็นบาป ดังนั้น นี่พระพุทธเจ้าก็สอนเบื้องต้นจะให้พวกเราเกิดความร่มเย็น ในเริ่มในเบื้องต้นก็เลยศีลธรรม ธรรมะ ในการของศีล ให้เห็นประโยชน์ ของความมีศีล เห็นโทษ ของความไม่มีศีล ถ้าไม่มีศีลแล้วก็มีโทษมาก เกิดความวุ่นวายเกิดความเดือดร้อน คราวนี้ศีลนี่ก็เรื่องของกายกับวาจา กายกับวาจา มีความคิด ที่ไปในทางบาปอยู่ บาปอย่างกลางอย่างหยาบอย่างกลางละเอียด ก็ตาม อันนั้นยัง เป็นบาปทางจิตใจ แต่เรื่องของศีลแล้วเรื่องของกายกับวาจาเราควบคุมได้ ถึงจะมีความโลภมีความโกรธมีความหลงอยู่แต่เราไม่ทำ เราก็มีคนที่มีศีลธรรมอันนี้เรียกว่าเป็น กัลยาณชนชนที่มีจิตใจงดงาม ไม่ทำตาม อารมณ์ตามความรู้สึกมีความคิดมีความยับยั้งชั่งใจ มีสติ อยู่ในระดับนี้เรียกว่ามีศีล เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเราก็มาฝึก ที่เราจะมาทำสมาธิกันนี่สมาธิได้ดีแล้วเนี่ย จะทำให้เรามีจิตเรามีกำลังที่จะรักษาศีลได้ดีด้วย ศีลที่เรา ควบคุมกายวาจาของเราได้ดีแล้วก็เป็นประโยชน์ทำให้เกิดสมาธิ ได้ง่ายขึ้นด้วย ก็ส่งผลให้เรามีปัญญาขึ้น ปัญญาในการรักษาศีลปัญญาในการทำสมาธิปัญญาในการรู้แจ้ง ในอริยสัจทั้งสี่ เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาจึงเป็น สิ่งที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันพัฒนาจิตของเราให้สูงขึ้น นั่นเอง พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่าให้เราละบาปแล้วกัน นะเราก็มาดูว่าบาปเกิดขึ้นทางกาย วาจา ในเบื้องต้น อะไรบ้าง เราที่เราเรียนเรารู้กันมานั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็จึงมามีศีลห้าประการ เมื่อมีศีลห้าประการ เราก็ควบคุมบาปได้มากแล้ว เราก็ต้องมามีธรรมะ นะมีเมตตาธรรมกรุณาธรรม มุทิตาธรรมอุเบกขาธรรมเอาไว้ นี่ว่ามีพรหมวิหารสี่รักษาใจของเราไว้ การรักษาศีลก็ทำได้ง่ายขึ้น นั่นเอง เพราะว่ามันมีเรา มีของของเรา มีตัวตน เมื่อมีตัวตนแล้ว มันก็มีความอยากความไม่อยาก อันเป็นกิเลสในใจเนี่ย ควบคุมใจของเราใจของเรามันไม่มีกำลังกระทำตามไปเราไม่มีปัญญา แต่เราเกิดมาก็เป็นอย่างนั้น แต่เมื่อเรามาได้เข้าใจแล้วมาฟังธรรมะ ก็ได้รู้ขึ้นว่าอย่างนี้มันเป็นบาป เราต้องการความเย็น บาปเป็นความร้อน เราก็เริ่มต้นมาฝึก มามีสติทำสมาธิให้ตั้งมั่นมา ใจเราก็ ดีขึ้น มีศีลขึ้นมา มีทาน มีการสร้างความดี การสร้างความดีการทำกุศลให้ถึงพร้อม มันก็ยังมีตัวเราอยู่นะ แต่เป็นตัวเราในฝ่ายที่เรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศล เริ่มต้นจากทานการให้การเสียสละ ทำทางกายทางวาจาให้ความรู้ ให้การแนะนำในวิชาการต่างๆมันก็เป็น กุศลทางนั้น เนื้อการก่อสร้าง โรงพยาบาลช่วยเหลือคนยากไร้สร้างโรงเรียน ช่วยเหลือคนยากจนทั้งหลายนี่ก็เป็นกุศลทั้งนั้นเลย อะไรก็ตามที่เป็นความดีนะ เราก็ทำตามกำลังของเราที่ทำได้เรียกว่าเป็นกุศล ที่เราทำทางกายและก็วาจา ส่วนทางใจเนี่ย เราเห็นแบบว่า แม้เราจะมีศีลได้งดงามแล้ว เราพยายามสร้างความดีทุกอย่างแล้วแต่ใจ มันยังมีความคิดอยู่ อย่างเรามีความโกรธ เราก็ไม่กระทำพูด หรือก็ทำทางกายวาจาแต่ทางใจมันยังโกรธอยู่ ยังมีอารมณ์อยู่ ยังยินดีพอใจอยู่ ก็ทำสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมองมันก็เรียกว่าเป็นบาปทางใจ เราก็ต้องมาฝึกใจ ให้มามีสมาธิตั้งมั่น เหมือนท่านชนินทั้งสามพี่น้องก็ฝึกใจแบบนี้ จนใจท่านสงบนิ่ง ท่านเพ่งกสิณไฟจนเข้าฌานในกสิณได้เป็นสมาธิชั้นสูง แต่ในบางครั้งจิตมันก็อาจจะคิดแวบไปบ้างท่านก็จะไปก่อกองเจดีย์ทรายไว้ เป็นเครื่องระลึกว่านี่แหละ จิตที่มันคิดออกไปนะ มันไม่ดี ท่านก็ฝึกกันจนชำนาญจนบารมีท่านก็เต็มแล้วนะ เมื่อฟังเทศน์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็เทศถึงเรื่องความร้อน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์นี่เป็นของร้อนแต่มัน ตาเห็นรูป หูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะ รู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจเนี่ยรู้ธรรมะธรรมอารมณ์ด้วยใจ ถ้าไม่มีปัญญาแล้วมันเป็นของร้อนทั้งนั้น ท่านชนินทั้งหมดเลยนะก็เข้าใจ ธรรมะข้อนี้ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์กัน เห็นทุกข์ไง ท่านเห็นทุกข์ ท่านต้องการความพ้นทุกข์ เห็นว่าอุปทานความยึดถือเป็นทุกข์ ท่านเกิดปัญญาขึ้นเกิดศีลไม่ที่ปัญญาขึ้นก็เลยละอุปทานได้ก็เลยเป็นนิโรธ จิตบริสุทธิ์เป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่เริ่มต้นพระปัญจวัคคีย์นั่นแหละท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเห็นก่อน มีปัญญาเห็นอริยสัจสี่ก่อน เห็นว่ารูปการที่ว่ารูปเป็นตัวเราของเราเนี่ย มันเป็นทุกข์ตอนนี้เลยเห็นว่าไม่ใช่เราเนี่ย มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ไม่ใช่เราก็เลย มันเห็นธรรม เมื่อเห็นอนัตตาคือไม่มีตัวตนก็บรรลุธรรม พระปัญจวัคคีย์ทั้ง5รูปก็บรรลุธรรม ก็อยู่ในอริยสัจสี่ทั้งหมด นี่เมื่อเรายังมีตัวเราอยู่เราก็เอาตัวเราเนี่ยสร้างความดี สร้างบุญสร้างกุศล ให้ถึงพร้อมก็คือมาเกิดสมาธิ นั่นจึงว่าการทำสมาธิ มีอานิสงส์มากกว่าการให้ทานรักษาศีล เพราะว่าบาปเกิดขึ้นที่ใจ เรามาควบคุมใจได้ด้วยสมาธิ มีความปิติมีความสุข มีความเย็น เมื่อเราทำจิตให้มีความสงบมีความเย็นเนี่ย มันก็จะเกิดการเปรียบเทียบได้ เห็นความร้อน เมื่อไม่มีสมาธิออกจากสมาธิมาเรารับรู้อารมณ์นะ เกิดความโลภเกิดความโกรธเกิดความหลงมันร้อน ถ้าเกิดน้อยๆมันก็ร้อนน้อยๆ เกิดมากๆขึ้นมันก็ร้อนมากมันเป็นไฟ เกิดการเปรียบเทียบกันอย่างนี้เราจะเห็นประโยชน์เห็นคุณของสมาธิ เราก็จะมาฝึกกัน แต่ฝึกสมาธิแล้วเราก็ต้องมามีสติด้วยเหมือนกัน ไม่หลงไปในสมาธินั้น ถึงแม้มีโลภมีโกรธมีหลง นะ เราก็ ต้อง มีสติเหมือนกัน มีสติเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเรา ไม่มีสติ ควบคุมกายวาจาไว้มีสมาธิก็มีสติด้วย ไม่หลงไป เมื่อเราฝึกไปอย่างนี้ มากๆเข้ากุศลเราก็ถึงพร้อมขึ้น มีตัวเราที่มีความสงบเย็น แต่อุปทานยังมีอยู่ ก็ยังเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดยังมีอยู่ ก็ไม่เป็นไรฝึกอย่างนี้ไปก่อน อันนี้ก็นับว่าเป็นชนที่งาม อย่างสูงแล้วด้วย นี่เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการชำระจิตให้ขาวรอบก็คือวิปัสสนาจารย์ เป็นวิปัสสนา ให้เห็นว่ารูปกับนาม มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ดังนั้น ถ้าเราเห็นอย่างนี้แจ้งชัดก็เราเห็นธรรม ที่พระพุทธเจ้าเทศในวันอาสาฬบูชาวัด สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดานั่นแหละ แต่พระอัญญาโกณฑัญญะก็เห็นธรรม เราก็ใช้สมาธิที่มีอยู่ก็มาเจริญทางด้านปัญญา หรือในระหว่างวันมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นมาในใจ ยินดียินร้ายก็สอนจิตมันไม่แน่ไม่เที่ยงไว้ อย่าให้อารมณ์มาปรุงแต่งจิตอย่าให้จิตนั้นมัน ถูกอารมณ์มาปรุงแต่งได้พยายามสอนจิตของเราอยู่เรื่อยๆตรงที่ไม่ยินดีไม่ยินร้ายตรงนี้ เป็นทางที่จะเห็นธรรมะ ในเบื้องต้นมันก็เห็นธรรมะน้อยๆซะก่อน ต่อมาสมาธิมันทรงตัวขึ้นเราจะเห็นแจ้งชัด ได้อย่างชัดเจนทีเดียว นะไม่ต้องสงสัยเลย แนวทางปฏิบัติ ทำไปอย่างนี้ให้มีความอดทน นะในศีลธรรม ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ว่าร้าย คนอื่นพูดจาก็พูดจาที่มันถูกต้องที่ชอบ ประกอบไปด้วยประโยชน์ การทำทางกายวาจาในศีลทำสมาธิปัญญาก็จะเข้าหลักในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ละบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อม รับจิตของตนนั้นให้มันสะอาดผ่องใส เราก็ต้องการอะไรสะอาดทั้งนั้นนะบ้านเรือนเราสะอาดเสื้อผ้าเราสะอาดอาหารก็สะอาดบริสุทธิ์มันของดีทั้งนั้น ใช่ไหม เราก็ต้องทำใจใจนี่สำคัญดิ ต้องทำใจให้สะอาด นะปัดกวาดใจของเราให้สะอาดให้ดี มีทานธรรมมีศีลธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรม มีความมุ่งมั่น ถึงจะมีความอยากอยู่ก็อาศัยความอยากนี้ตัวตนนี้สร้างความดีขึ้นไปจนละตัวตนได้ นั่นหมายถึงว่าเห็นตน หลวงพ่อชาพูดจะลึกซึ้งว่าให้เราเห็นตนที่แท้จริง เห็นตนที่แท้จริงก็คือเห็นว่ามันไม่มีตัวไม่มีตนนั่นแหละ เราถึงจะเห็นได้ แต่เราเห็นตนแล้วเรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่นี่เรายังไม่เห็นนะ แสดงเราหลง เราหลงละ ซึ่งทุกชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นมามันก็หลงอย่างนี้ ต้องอาศัยการฝึกหัดปฏิบัติ งั้นผู้ที่มาฝึกหัดปฏิบัติอย่างนี้แสดงเป็นผู้ที่ ได้สั่งสมอบรมบารมีมามากพอสมควรแล้วเหมือนกัน ซึ่งสนใจในการมา ฟังธรรมะ แต่ผู้ที่ยังไม่ถึงเวลา ก็ ยังไม่สนใจฟังก็ไม่เป็นไรเมื่อถึงเวลาแล้วเห็นทุกข์ นะทุกข์เกิดขึ้นมาเห็นแล้วก็พยายามหาทางออกจากทุกข์ขึ้นมา ในการสร้างความดีในที่สุดเราก็จะเข้าใจธรรมะ ได้อย่างลึกซึ้ง นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เทศโปรดในวัน มาฆบูชาเนี่ย ก็ให้เราได้ เรียนรู้ได้ฟังธรรมได้ศึกษาธรรม แล้วก็จะได้เห็นธรรมบรรลุธรรม ต่อกันทุกๆท่านนะเจริญพร